ทำเบาๆก็ได้ เจ็บก้น จะกระแทกแรงทำไมวะ
แค่นี้ยังน้อยไป ปกติฉันทำแรงกว่านี้อีก เป็นเพื่อนกัน คิดไม่ซื่ออย่างนี้ได้ไงวะ
โทษนะ นี่นายความจำสั้น หรือว่าสมองเสื่อมกันแน่ เมื่อคืนน่ะ นายต่างหาก ที่เป็นฝ่ายรุกเรา
ฉันนี่นะ นี่ ในบ้าคู่ ขึ้นมานอนบนนี้ก็ได้นะเว้ย
จะง้อใครอ่ะ ก็ง้อให้มันดีๆหน่อย ไม่คิดว่านายถาปัดคนเถื่อนอ่ะ ข้างในหัวใจตะมูตะมีอยู่
ตะมูตะมีบ้านแกดิ ฉันก็แค่ ก็พื้นมันแข็งเดี๋ยวนายจะนอนไม่หลับ ฉันจะนับ1 ถึง 3นะถ้านายไม่ขึ้นมา ฉันลงไปถีบจริงๆด้วย1 2 ตา ชิดจนจะท้องแล้วไหม
หน้าอย่างนายนี่ ใช้ตุ๊กตา ลูกหมูสีชมพูเลยนะ
ยุ่งนะ แล้วก็อย่าล้ำเส้นมาด้วย งั้นฉันถีบ
คำก็ถีบ สองคำก็ถีบ นี่นายเห็นเราไปกระสอบทรายส่วนตัวปะเนี่ย นึกจะ หลับซะงั้น